Project Mugen เป็นเกมที่คุณผู้ชมขอมาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับว่าอยากได้ข้อมูลของเกมนี้ ผมก็ไปค้นคว้ามาให้แล้วล่ะครับ ซึ่งทางผู้พัฒนาจะปล่อยตัวอย่างออกมา 2 วิดีโอ และอีก 1 วิดีโอจะเป็นบทสัมภาษณ์กับทาง IGN ผมเริ่มจากวิดีโอ gameplay overview ก่อนนะครับ ทางผู้พัฒนาบอกว่า gameplay จะมาในรูปแบบของ Free to Play Open World RPG ซึ่งเน้นการประจนภัยไปในเมือง ผู้เล่นจะรับบทเป็น Investigator ที่ทำหน้าที่ค้นหาและวิจัยสิ่งที่เกมเรียกว่า Chaos เราจะได้ประจนภัยไปพร้อมกับเพื่อนแล้วก็เผชิญหน้ากับอันตรายไปด้วยกัน ทีมสร้างนั้นต้องการสร้างประสบการณ์สดใหม่เกี่ยวกับการท่องไปในมหานคร และเพื่อให้มีความสอดรับกัน วิธีการเดินทางจึงถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวและหลากหลาย เช่นการใช้ grappling hook ในการโหนตัว การพุ่งตัวไปข้างหน้า ให้ feeling คล้ายๆกับเกมอย่าง Marvel Spider-Man หรือว่าจะเป็นการว่ายน้ำแล้วก็การขับขี่ยานพาหนะครับ ซึ่งระบบการเดินทางจะเรียกรวมๆว่าเป็น 3C System เปิดโอกาสให้เราสามารถกดเปลี่ยนวิธีการเดินทางให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ตั้งแต่ตึกระฟ้าไปจนถึงการสลับมาใช้ยานพาหนะเพื่อลงสู่ท้องถนน ผู้พัฒนาค่อนข้างให้ความสำคัญกับการสร้างเมืองที่สมจริงมีชีวิตชีวาครับ เนื่องจากโครงสร้างแผนที่ที่จะเป็นเมืองซะส่วนใหญ่ การเข้าไปภายในตึกอาคารต่างๆ จึงต้องให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ โดยอาคารที่เข้าไปได้จะไม่มี loading screen คั่นกลางเลยครับ ผู้เล่นสามารถเดินเข้าออกได้อย่างลื่นไหล ไม่มีการโหลดมาคั่นจังหวะ ส่วนบรรยากาศภายนอกเมืองก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่เสมือนกับชีวิตจริงให้มากที่สุด เช่นกิจกรรมเซลฟี่กับตัวละครอื่น การเข้าไปในร้าน หรือว่าเจอตู้เกม Project Mugen ก็จะมีมินิเกมให้เราได้เล่นด้วยครับ วิดีโอที่ 2 นั้นว่าด้วยบทสัมภาษณ์กับทาง IGN เนื้อหาโดยสรุปก็คือ แนวคิดหลักในการสร้างเกมนี้ก็คือทีมงานต้องการทำให้ Project Mugen เป็นเกมที่มอบประสบการณ์ชีวิตในเมืองที่ใกล้เคียงกับชีวิตจริงให้ได้มากที่สุดครับ และตอนนี้จะมีตัวละคร 5 คนที่มีลักษณะนิสัย ความสามารถและก็ประวัติเบื้องหลังไม่เหมือนกัน ผู้เล่นจะรับบทเป็นตัวละครเหล่านี้ ใช้ชีวิตไปในมหานครขนาดใหญ่ที่ประกอบขึ้นด้วยกิจวัตรต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปทำได้ เช่นการไปดูหนังในโรงหนัง การนั่งชิลในร้านกาแฟ หรือว่าท่องเที่ยวไปยังย่านต่างๆ ในเมือง ยังไงก็ตามแม้จะมีรากฐานของชีวิตจริง แต่ว่า Project Mugen ก็จะมีเนื้อเรื่องที่มีความแฟนตาซีใส่เข้าไปด้วยครับ เมื่อมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในเมือง บทบาทของกลุ่มตัวเอกจึงต้องพยายามค้นหาความจริงเหล่านั้น เกี่ยวกับแผนที่นะตอนนี้จะยังมีแค่เมืองเดียวไปก่อนนะครับ แต่ทว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีการเพิ่มพื้นที่ใหม่ๆเข้ามา หลังจากที่เกมเปิดให้บริการครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเกมยังอยู่ในช่วงพัฒนานะ แล้วก็ยังไม่มีกำหนดการเรื่องวันเวลาที่จะเปิดให้เล่นครับ ทาง IGN ก็มีถามเรื่องระบบต่อสู้ด้วย ซึ่งทางผู้พัฒนาก็เล่าคร่าวๆนะครับว่าตัวละครจะมีรูปแบบการโจมตีที่เฉพาะตัว พวกเขาจะมี Special Movement และก็ Special Weapon ที่ไว้รับมือศัตรู และประเด็นท้ายสุดก็คือชื่อเกมนะครับคำว่ามูเกนจะออกเสียงคล้ายๆกับคำว่าอูเชียนในภาษาจีนที่แปลว่าไม่มีขีดจำกัด ไม่มีที่สิ้นสุด Developer ก็เลยเลือกใช้คำนี้ที่บ่งบอกถึงความอิสระที่เกมจะมอบให้กับผู้เล่นนั่นเองครับ เอาล่ะและในวิดีโอส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกึ่ง Official Trailer เนื้อหาเท่าที่ผมได้มาจากวิดีโอนี้ก็จะประกอบด้วยประเด็นเนื้อเรื่อง จากคำบรรยายนั้นเล่าว่าปรากฏการณ์ผิดปกติที่เกิดขึ้นในเมืองก็คือการหายไปของผู้คน ที่น่าจะมีความเชื่อมโยงกับ Chaos เกิดปรากฏการณ์ที่ความปรารถนาของคนบางส่วนดันเป็นจริงขึ้นมา และการกล่าวถึงยักษ์กับอุกกาบาตที่จะทำลายเมือง ในด้านของ gameplay เราจะได้เห็นบรรยากาศภายในเมืองนะครับ ทั้งฉากบนท้องถนน พื้นที่ริมชายหาด การรอขึ้นรถไฟฟ้า และก็การเข้าไปดูคอนเสิร์ตในโรงหนัง ตามด้วยการโชว์รูปแบบการเคลื่อนที่ในฉากเมือง เอาจริงๆถ้าเปลี่ยน skin ตัวละครเป็นสไปเดอร์แมนก็คือได้เลยครับ จากนั้นจะเป็นซีนที่พระเอกอยู่บนตึกสูงแล้วมองออกไปไกลๆ สังเกตว่าตึกฝั่งซ้ายจะมีแถบสีน้ำเงินพร้อมกับภาพตึกซ้อนกันอยู่ด้านในครับ ซึ่งเมื่อเอามาเทียบกับฉากสถานีรถไฟที่ตัดให้เห็นระหว่าง2มิติที่ไม่เหมือนกัน ก็น่าจะพอไกด์ให้เราได้คร่าวๆนะครับว่า เรื่องราวน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับมิติคู่ขนาน ฝั่งหนึ่งเป็นโลกมนุษย์ แล้วก็อีกฝั่งเป็นพื้นที่ของศัตรูที่พยายามจะรุกรานเข้ามา เครื่องมืออันนี้ที่อยู่บนยอดตึก ผมก็เดาว่ามันน่าจะใช้เป็นกลไกบางอย่างที่สัมพันธ์กับมิติที่อยู่อีกฟากหนึ่งนั่นเอง จากนั้นก็จะเป็นฉากขับรถนะครับ ซึ่งก็จะไป support บทสัมภาษณ์ที่ทีมสร้างเน้นย้ำว่า พวกเขาต้องการสร้างเมืองที่ใกล้เคียงกับชีวิตจริงมากที่สุด ส่วนในช่วงครึ่งหลังของ trailer ก็จะเป็นการโชว์ฉากต่อสู้ และการใช้ท่าไม้ตายของตัวละครต่างๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าภาพสวยนะครับ ดีไซน์ดูดี ตามมาตรฐานของเกมที่มีart style แบบอนิเมะ ส่วนเพลงประกอบในช่วงนี้ก็ถือว่าเพลงเพราะเลยครับ เอาละครับ และประเด็นสุดท้ายก็คือ Project Mugen จะลงให้กับ PlayStation 5 PC iOS และ Android ข้อมูลทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ คือต้องบอกว่าผู้พัฒนายังปล่อยข้อมูลออกมาค่อนข้างน้อย คิดว่าการพัฒนาจะยังต้องใช้เวลาในช่วงนี้ไปก่อน ผมก็เลยคิดว่าเกมน่าจะปล่อยเร็วที่สุดก็คือปลายปี ไม่ก็ช่วงปีหน้าไปเลย ยังไงคุณผู้ชมที่อยากเล่นเกมนี้ก็อดใจรอไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้ามีข้อมูลอัปเดตอะไรเพิ่มเติมไว้ผมมาเล่าให้ฟังอีกทีในภายหลังนะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ
これで終わりってことね。
まだ負けを認める時じゃない。
You and I will be all the way to the future. We can define who we want to be. Go into lands where I control the fate. I finally start to feel the rush in my veins. It's my bloodline is calling, call for me. Feeling that it's mine, I set myself so free. Following destiny lighting the way. I finally start to feel the rush in my veins. No, we have never before, we have never felt so very high. And we have never before, we have never touched the skies.